อิตาลีนะครับ มันจะเป็นทองแดงแท้นะครับ เดี๋ยว มันจะเป็นทองแดงแท้นะครับนี่ มันจะเป็นทองแดงแท้ นะครับ ทองแดง จะเป็นสี เหลืองๆข้างในนะครับ เวลาตัดนะครับ เวลาตัดสีเหลืองๆข้างในนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ของจีนนะครับ มอเตอร์ของจีนมันจะเป็น ตัวนี้มันจะเป็นมีเนียมนะครับมาโลไปไหนครับ ครับ นี่มันจะเป็นมีเนียมนะครับ ถ้าเป็นของจีนนะครับไส้ในตัดออกมาจะเป็นสีขาวนะครับไส้ในตัดออกมาจะเป็นสีขาวนี้เป็นทองแดงนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ตัดแล้วปุ๊บจะเป็นสีขาว เป็นมีเนียมนะครับ อันนี้เป็นทองแดงแท้นะครับ ก็มอเตอร์อิตาลีหรือพวกที่ใช้ทองแดง มอเตอร์หรือมิตซูเนี่ยครับ ก็ผมก็จะรับพันอยู่ แรงละพันนะครับคือ2แรงก็2,000นะครับ แรงละพันนะครับ ก็ประมาณ ครับวันนี้เดี๋ยวช่างโมทย์จะมา ดูมอเตอร์นะครับ ที่ลูกค้าเขาเอามาไว้นะครับ เอามาไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเสียยังไงนะครับ เขาไม่ได้บอกผมมาอยู่ด้วยนะครับ2ลูกนะครับ มอเตอร์นะครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับ อันนี้จับดู ใบพัดหมุนนะครับ ใบพัดหมุน แต่อันนี้ใบพัดไม่ ใบพัดก็ละลายแล้วนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ จะมาลองนะครับ ถ้าใบพัดหมุนอยู่ลองได้นะครับ ถ้ามอเตอร์หมุนอย่างนี้ลองได้นะครับ ลองได้ว่าจะเป็นก่อนเราจะรื้อนะครับ เราต้องมาเช็คดูก่อนนะครับ เช็คไฟดูก่อนนะครับ เช็คไฟดูก่อนนะครับ เอาทีละลูกเลยนะครับมาลองลูกนี้ก่อนนะครับ ใบพัดก็หมุน ถ้าใบพัดหมุนเราก็เสียบลองไฟได้นะครับมา ให้เราลองแป๊บเดียวนะครับ นี่ปลั๊กไฟนะครับ ก็ไม่ต้องพิธีรีตองนะครับ ก็เสียบแบบ นี้เลยนะครับ ระวังหน่อยครับ อันตรายนะครับ นี่ครับ อันนี้เสียงดังอาดนะครับ ลองแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวลองแป๊บเดียว ดังอาดเหมือนมอเตอร์ช็อตรอบนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ช็อตรอบ เสียงมอเตอร์ช็อตรอบนะครับ อันนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็มาลองเหมือนเดิมนะเดิมเลยนะครับ ว่าจะเป็นกับอะไรนะครับ เดี๋ยวต้อง ตัดสายดีๆก่อน นี่นะครับ มาลองเลยนะครับ ลองก่อนรื้อนะครับ ลองก่อนรื้อโอ้อันนี้ติดผ้ายันอย่างดีเลยนะ ของถัง นี่ครับมาลองเลยนะครับ ว่าจะหมุนไหมตัวนี้จะเป็นอะไร อันนี้นะครับ เหมือนมอเตอร์ช็อตรอบนะครับ เราเอามาลื้อดูเลย มาลื้อดู เอาลูกไหนก่อนเอาลูกนี้ก่อนดีกว่าลูกนี้ ดูข้างในดูข้างในนะครับ ดูข้างใน ดูข้างในก่อน ว่าเป็นกะอะไรนะครับ จะได้พันใหม่หรือจะเป็น ตัวไหนนะครับเอามาดูพร้อมกันเลย เอาเดี๋ยวเสียบปลั๊กพัดลมร้อนไป เคาะดูเลยดูไส้ในเลยครับ โอ้อันนี้หอมกลิ่นหอมแล้วครับ กลิ่นหอมหอมหอมหวนเลย ไม่น่าเหลือไม่น่ารอดครับไม่น่ารอด ไม่น่ารอดเลยเนี่ย โอ้ยออกมาหมดแล้ว อ๋อตัวนี้ มอเตอร์ตัวนี้ โอ้ไหม้จนกรอบเลยนะครับ <laughs> กระดาษไม่ได้เคาะนะครับเนี่ย เอามา เดี๋ยว mark ดูก่อน mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อนนี่ มอเตอร์ตัวนี้กรอบ แสดงว่ามันไหม้จนกรอบแล้วนะครับ โอ้โห ออกมาเป็นชิ้นส่วนเลย หนักหนักหนัก ตัวนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อย ไม่เหลือ นะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นทองแดงแท้อยู่ ทองแดงแท้ อันนี้ต้องถามเจ้าของเขาก่อนว่าจะพันใหม่ไหม นะครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้ ถ้าลูกนี้พันใหม่ก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็ โครงตัวนี้ไม่ดีก็ต้องทำให้ดีนะครับนี่ครับต้องบอกเจ้าของก่อนนะครับรายงานเจ้าของก่อน ส่วนตัวนี้ ต้องเอาใบพัดออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ วิธีเอาใบพัดออกนะครับ ต้อง ใช้ประแกนะครับประแก เข้าตรงนี้เลย มันจะมี นี่นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ ถ้าเราตีออกหรือเอาออกไม่ถูกวิธีใบพัดจะแตกนะครับใบพัดยังใช้ได้อยู่ ต้องออกแบบนี้แล้วก็เปิดดูเลยนะครับ หมุนน็อตออก อันนี้น็อตจะมี3ตัว ข้างหน้าอีก3เป็น6ตัวนะครับ แล้วก็ยกกระแทกเลยนะครับ ทีนี้ก็ยกกระแทกหนักๆเลยนะครับหนักเลย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้โหช็อตรอบเหมือนเดิมนะครับช็อตรอบ โอเค นี่ครับ นี่ครับรอยมันช็อตนะครับ นี่ครับก็สรุปต้องพันใหม่ทั้งสองลูกเลยนะครับ อันนี้ก็ต้อง ถามเจ้าของเขาก่อนนะครับ ว่าจะ พันใหม่ไหมแล้วก็ตกลงตีราคากันก่อนนะครับก่อนจะซ่อมนะครับ แล้วก็มาเช็คดูพวก capa เลยนะ capacitor เลยนะครับ หรือคอนเดนเซอร์ ก่อนเลย ทุกอย่างเข้าสนิมหมดเลย ทุกอย่างขึ้นสนิมหมดเลย เนี่ยครับแกะออกแล้ว แล้วก็เวลาเจ้าของเขาอนุญาตหรือเขาจะซ่อมนะครับ ก็ต้อง พันมอเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ลงขดลวดเสร็จหมดแล้ว ถึงจะมาลองนะครับ ว่าตัวไหนเสียไม่เสียนะครับ ก็สรุป มอเตอร์2ลูกนี้ต้องพันใหม่นะครับ แต่ตัวนี้ต้อง ถามเจ้าของเขาดูดีก่อนนะครับ ตัวเนี้ยเพราะว่า ขึ้นคือเกลือนะครับคือเกลือผุนะครับ นี่ครับแต่ถ้าเจ้าของซ่อมก็ต้อง ปะให้เขานะครับ ปะได้นะครับ ก็ซ่อมได้นะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือรออย่างเดียว ทีนี้มอเตอร์ ที่เราตกลงกันได้แล้วนะครับว่าคือ บอกเจ้าของเขาแล้วนะครับว่ามอเตอร์ไหม้นะครับ ก็เราก็มาตกลงกันว่าราคาลูกละเท่าไหร่พันเท่าไหร่นะครับ ราคาพันมอเตอร์ใหม่เท่าไหร่นะครับ ก็ตกลงกันได้แล้ว เราก็ต้องมารื้อนะครับตอนนี้ก็รื้อเลยนะครับ นี่วิธีการรื้อด้วยการรื้อนะครับ วิธีการรื้อก็ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับก็ต้องใช้ซิวนะครับ ซิวหรือเหล็กอะไรคมๆนะครับ เจียให้คมๆนะครับ แล้วเราก็ เคาะออกมาเลยนี่ครับนี่แบบนี้นะครับออกมาทุกเส้นนะครับ ให้ขาดนะครับให้ขาดอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำไปแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เจียให้คมนะครับ นี่ก็ประมาณออกนะครับ เดี๋ยว ออกทุกเส้นนะครับเนี่ยเคาะแบบนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ระวังแม่เหล็กนะครับ ระวังแม่เหล็กให้แม่เหล็กพังนะครับ เราไม่ให้โดนแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กเพราะว่าเราจะ <coughs> พันมอเตอร์ใหม่แล้วก็ยัดกระดาษใหม่ และแม่เหล็กก็ไม่ให้ มันมีรอยมีอะไร เป็นคมนะครับ ถ้า สกัดไม่ดีเดี๋ยวโดนแม่เหล็กนะครับ มันจะขาดหรือจะเสียหายนะครับกำลังจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ กำลังจะไม่ได้เหมือนเดิม นี่ครับ เราก็ค่อยเคาะออกเลยนะครับนี่ ค่อยเคาะออกถ้ามันไม่คมเราก็หินเจีย ให้คมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เจียให้คม เจียให้คมนะครับ แล้วค่อยออกนะครับตัวนี้ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ ตัวนี้ใจเย็นๆเดี๋ยวจะโดนแม่เหล็กนะครับ นี่ประมาณนี้วิธีเอาลวดออกจากแม่เหล็กนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นของ อิตาลีนะครับมันจะเป็นทองแดงแท้นะครับเดี๋ยว มันจะเป็นทองแดงแท้นะครับนี่ มันจะเป็นทองแดงแท้ นะครับทองแดง จะเป็นสี เหลืองๆข้างในนะครับเวลาตัดนะครับเวลาตัดสีเหลืองๆข้างในนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ของจีนนะครับ มอเตอร์ของจีนมันจะเป็น ตัวนี้มันจะเป็นมีเนียมนะครับมาโลไปไหนครับ ครับ นี่มันจะเป็นมีเนียมนะครับถ้าเป็นของจีนนะครับไส้ในตัดออกมาจะเป็นสีขาวนะครับไส้ในตัดออกมาจะเป็นสีขาวนี่เป็นทองแดงนะครับอยู่ข้างในนะครับตัดแล้วปุ๊บจะเป็นสีขาว เป็นมีเนียมนะครับอันนี้เป็นทองแดงแท้นะครับ ก็มอเตอร์อิตาลีหรือพวกที่ใช้ทองแดง มอเตอร์หรือมิตซูเนี่ยครับก็ผมก็จะรับพันอยู่ แรงละพันนะครับคือ2แรงก็ 2,000นะครับแรงละพันนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ร้านไหนรับเยอะกว่านี้ก็ไม่รู้นะแต่ก็ผมรับประมาณนี้นะครับแรงละพัน ใครอยากมา ส่งมาพันก็ได้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ทำไมช่างโมดทำเป็นกองไว้แบบนี้นะครับนี่ ทำเป็นกองไว้แบบนี้นี่นะครับ นี่ มันจะมีชุดนะครับมันจะมีชุดสตาร์ทอันนี้ชุดสตาร์ทอันนี้ชุด main นะครับเราก็เอาขดลวดมานับก่อนนะครับนับก่อนนะครับมันจะได้แรงเท่าเดิมนะครับถ้าเรา เวลาเราพันมอเตอร์ใหม่มันจะได้แรงเท่าเดิมแต่ถ้าเราเพิ่มเบอร์ลวดมันจะทนนะครับแรงมันจะทนถ้าร่องมันเหลือเยอะนะครับร่องตรงนี้ มันเหลือนี่เหลือเยอะนะครับเราก็ต้องเพิ่ม เบอร์ลวดหรือเพิ่มรอบก็ได้นะครับ ให้มันเยอะสมมุติว่าตัวนี้25รอบนะครับเราเพิ่มเป็น26หรือ27รอบก็ได้นะครับ เราสามารถเพิ่มขดลวดได้นะครับแรงมันจะได้แรงเพิ่มกว่าเดิมนะครับ ถ้าร่องแม่เหล็กมันลงได้นะครับเราเพิ่มเลยนะครับ หรือเราเพิ่มเบอร์ลวดนะครับแต่รอบเดิมแต่เพิ่มเบอร์ลวดก็ได้นะครับ อันนี้ก็วิธีเอาออกก็ต้อง ก็ดึงออกทางนี้แต่ส่วนมากผมจะกระแทกออกนะครับคือเอา เดี๋ยว ออกนะครับ นี่ประมาณนี้ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับวิธีเอา ลวดออกหรือไม่ให้แม่เหล็กมันพังนะครับ ไม่ให้แม่เหล็กมันไม่ให้กระทบกับแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวช่างบัวจะเอามาออกให้ดูนะครับ ก็ใช้น็อตนะครับน็อตโอ้มาเห็นหน้าคนหล่อเลยเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยครับเราก็ใช้น็อตนะครับ เนี่ยกระแทกลงไปเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับเคาะ ค่อยๆเคาะลงไปนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับจะแน่นหน่อยนะครับเป็นแน่นหน่อยแต่เราก็ต้องพยายามนะครับ ไม่ให้แม่เหล็กมันพังนะครับไม่ให้แม่เหล็กมันพังเราก็ต้องพยายามลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่จะช้าหน่อยนะครับเนี่ย เคาะลงทุกร่องเลยนะครับเคาะทุกร่องเลย เคาะลงพร้อมๆกันนะครับ มันจะลงของมันอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ เพราะว่า ลวดทองแดงเราก็ขายได้นะครับแต่ถ้าเป็นมิเนียมนะครับเป็นมอเตอร์ของจีนจะราคาจะ ประมาณพันแรงละ1,100นะครับแรงละ1,100เพราะว่า มิเนียมมันขายไม่ได้ราคานะครับตัวนี้ก็ได้กำไรเราก็อยู่ กับขายลวดทองแดงนะครับกำไรช่างที่พันมอเตอร์นะครับกำไรก็ไม่ได้คิดกำไรอะไรเยอะนะครับ ตอนนี้ลวดทองแดงก็แพงแล้วนะครับลวดทองแดงขึ้นราคานะครับทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลย ไม่ขึ้นตั้งแต่เกษตรกรข้าวหรือพืชผลการเกษตรนะครับ ทุกอย่างขึ้นราคาหมดนะครับน้ำปูน้ำปลาผงชูรสนะครับขึ้นหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็ เอาค่าแรงพออยู่ได้นะครับอยู่ได้ไม่แพงนะครับไม่แพง เอาแค่ อยู่ได้นะครับ ช่างนะทุกวันนี้ไม่คิดไม่ว่ามันจะร่ำจะรวยนะครับช่างไม่รวยนะครับ ก็พอมีอยู่มีกินนะครับ ช่างโมทย์ก็ไม่เอาเยอะนะครับช่างโมทย์ก็เอาแค่อยู่ได้นะครับ แค่อยู่ได้นะครับเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเลยว่าใกล้จะออกแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวข้ามโฆษณา เวลามีโฆษณาอย่ากดข้ามนะครับ <laughs> จะเป็นกำลังใจให้ช่างโมทย์ดูโฆษณาเหรียญมันจะได้วิ่งหน่อยนะครับจะได้ค่าน้ำปูน้ำปลาครับ ถ้าโดนแม่เหล็กก็เราก็แต่งแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับแต่งแม่เหล็กแต่งได้นะครับ แต่งแม่เหล็กให้เหมือนเดิม เนี่ยครับถ้าเรามันจะออกอย่างนี้ยากเราก็ต้อง ตัดทั้งสองฝั่งนะครับตัดทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็ตัดนะครับฝั่งนี้ก็ตัดให้แล้วก็กระแทกลงออกไปเลยทีนี้ก็ ออกไม่ออกก็ใช้ความสามารถแล้วทีนี้ ทำยังไงก็ได้ให้มัน กระทบ กับไอ้แม่เหล็กให้น้อยที่สุดนะครับ กระทบกับแม่เหล็กให้น้อยที่สุด นี่ครับอันนี้ก็ออกง่ายนะครับทีนี้มันก็จะออกง่ายเหมือนกว่าเดิมนะครับ กระแทกลงไปนะครับ นี่ประมาณนี้ นี้นะครับ อะไรมาส่งอีกเนาะ อะไรมาส่งอีก
กรุณาอย่าตากแอร์นานมันระวังแตก
อ๋อมาแล้วขดลวดมาแล้ว ไหนดูดิ โอ้โห นี่เห็นไหม สั่งปุ๊บสั่งเมื่อวานมาตอนเย็นมาตอนเช้าเลยโอ้แน่นอนตอนเที่ยงเนาะประมาณเที่ยงเนาะ
ของแท้ครับของแท้
ทองแท้เลยทองแท้นั่นน่ะ นี่ครับ <laughs> โอเค
เรียบร้อยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
นะครับ นี่นะครับทองแดงเราก็สั่ง ได้เลยนะครับทองแดงสั่งเมื่อวานมาวันนี้เลยนะครับยังรื้อมอเตอร์ไม่เสร็จเลยครับทองแดงมาแล้วสั่งเมื่อวานตอนเย็น <laughs> อันนี้ไวรวดเร็วทันใจนะครับ อย่าโยนระวังของแตกร้านปาโมดมอเตอร์ 99 หมู่ 2 เพชรบูรณ์ เนี่ยครับปาโมดมอเตอร์ในวงเล็บจินจุธาโวซื้อเมียพร้อมตัวไหนเนี่ยครับ ส่งมาจาก กรุงเทพนะครับ ส่งมาจากกรุงเทพนะครับ สั่งของจากกรุงเทพนะครับ ใน Shopee นะครับใน Shopee เลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาตะกร้าปักไว้นะครับ ทองแดงตัวนี้ รวดเร็วทันใจนะครับทองแดง นี่ครับประมาณนี้นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยเผื่อ หรือใครจะรื้อขายทองแดงของเก่าก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้ารื้อขายของเก่านี่ก็จะทำแรงได้นะครับแต่ถ้ารื้อแล้วพันมอเตอร์ใหม่มันก็ ทำแรงไม่ได้ครับต้องค่อยๆนะครับค่อยๆเอาออกนะครับ นี่ครับออกหมดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่ประมาณนี้ โอ้ยังออกไม่หมด ดึงออกมานี่
ผมเอารถมาตั้งไฟตั้งไปส่งนี่แหละ
ครับผมตอนเย็นเหรอ ตอนเย็นได้คนแล้วผมต้องไปธุระกลับมาก่อน
มาจากโมง
ประมาณ6 โมงก็ได้ คันใดคันไหน อ๋อครับผมครับ
6 โมงครึ่งวันค่ำบ่ล่ะ
ครับเอาค่ำมาแล้วมาเลยผมอยู่บ้านถ้าค่ำแล้วอ่ะ ครับผมถ้าค่ำแล้วผมอยู่บ้าน เมียไปออกไปไหนถ้าค่ำแล้วอ่ะ <laughs> ครับ อันนี้ก็พังธรรมดานะครับ นี่ก็แต่งได้นะครับแต่งได้ ครับผม ก็เดี๋ยวก็วิธีการพัน เดี๋ยวจะบอกนะครับ อีกที สวัสดีครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชม